현금 창출 능력은 111억 위안입니다. 280억 위안을 내야 되는데 현금으로 지금 벌어들일 수 있는 금액은 약 한 111억 위안이다 보니까 약 3분의 1이 지금
สถานการณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะของประเทศจีนในขณะนี้เนี่ยก็เรียกว่า
지금 가지고 있는 현금의 80% 이상이 가능성이 있다고
กำลังมีปัญหาเพิ่มมาก
시라이언 7이라고 하는
ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
수용차거든요.
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องราวของสภาพคล่องนะฮะเรียกว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยไม่พอนะครับหรือว่าอาจที่จะติดลบอย่างที่เราเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูได้นะฮะหรือว่าปัญหาหนี้ของซัพพลายเออร์นะฮะที่ดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นระเบิดเวลาหรือเปล่านะครับซึ่งเราก็ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปหมดแล้วนะครับแต่มาในวันนี้เนี่ยเราจะขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับช่อง
중형 스타일로 하이브리드 모델을 1,500
YouTube ช่องอื่นๆนะฮะทั่วโลก ว่าเขาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ BYD ไว้อย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เราเนี่ยพูดไปหรือว่าปัญหาอื่นๆเนี่ยทั่วโลกนะฮะหรือว่าช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยเขาพูดกันว่าอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราก็จะไปรวบรวมช่องดังๆนะฮะประมาณสัก 2-3 ช่องเนี่ยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังถึงปัญหาของ BYD นะครับแล้วตบท้ายก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยเราก็เล่าถึงนักวิเคราะห์ต่างประเทศว่าทำไมนะฮะว่า BYD เนี่ยเขามีอำนาจทั้งเงินนะฮะแล้วก็เทคโนโลยีขนาดนี้ทำไมถึงปล่อยให้สต็อกมันล้นจนเกิดปัญหาได้นะฮะ BYD เขามองเห็นอะไรกันแน่นะครับซึ่งวันนี้ใครอยากทราบเนี่ยต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งช่องแรกเนี่ยเรานำมาจากประเทศเกาหลีนะครับชื่อช่องว่า
월 벌어들이는 현금 창출 능력은 111억 위안입니다.
Reliability นะ ครับ ซึ่งเขาก็มีการพูดถึง BYD แล้วก็ อุตสาหกรรม
280억 위안을 내야 되는데 현금으로 지금 벌어들일 수 있는 금액은 약 한 111억 위안이다 보니까 약 1280억 위안이랑은 한 10배 이상 차이가 난다.
รถยนต์จีนนะครับ เขาพูดประมาณว่า ปัญหาตรงนี้ เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ BYD แล้วในขณะนี้ แต่อุตสาหกรรมรถยนต์จีนทั้ง ระบบ
거의 제로다 라고 이렇게
กำลังสั่นคลอนนั่นเองนะ ครับ
이야기를 했죠. 네.
สาระสำคัญเนี่ยก็พูดประมาณว่า
그래서
BYD
관점이에요.
กำลังมี ปัญหาทางด้านการเงินนะฮะแล้วก็คลิป
그래서 제가 BYD 작년도
ก็กล่าวว่า BYD กำลังเริ่มขาดสภาพคล่อง
실적 IR 자료를 같이 했습니다. 뒤져봤더니 실제의
ในวงเล็บว่าเงินทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับช่องของเราที่ได้พูดไป แล้วโดยเฉพาะ
이자에 대한 부채가 이제 281억 위안이고요.
ไม่ สามารถสั่ง จ่าย
이자를 안 내는 부채도 있어요.
ใบสั่งซื้อให้ซัพพลายเออร์ได้
이자를 안 내는 부채는 없어요.
ตรงเวลานะครับเขาบอกว่าเรื่องตรงนี้เนี่ย
이자 부채라는 게 그러면은
เหมือนกับว่าชี้ให้ เห็นได้ชัดเลย
지금 이자 부채가 제일 중요해요.
ว่า BYD
그 다음에 나오는 외상
กำลังมีปัญหากระแสเงินสด
지금
แม้ว่า BYD ยังดูเติบโต ก็ตามนะครับ
가지고 있는 현금의 80%
แล้วต่อมาเขาก็พูดว่าไม่ใช่เพียงแค่ BYD เท่านั้น
해결될 가능성이 있다고. 시라이언 7이라고 하는
แต่ทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์จีนกำลังระส่ำไปตามๆกันนะ
수용차 중형 스타일로 플러그인 하이브리드 모델을
ครับ ในคลิปวิดีโอนี้เขาชี้ให้เห็นว่าอุตสาหกรรมรถยนต์จีนทั้งระบบ
가격 자체를
กำลังเข้าสู่สภาวะอิ่มตัว
이거는
ราคา ตกต่ำแล้วก็กำไรหดหายนะครับผู้ผลิตรถหลายรายเนี่ยเขาบอกว่าลดราคาแข่งกัน
빨리 쏟아 흔히 말하는 9억 위안.
รุนแรงทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มประสบปัญหาขายเยอะ แต่ว่าไม่มีกำไรนั่นเองนะครับ
7개월 동안에 약 1,200억 위안인데 써야 되는
โอ้โหตรงนี้ก็ถือว่า ค่อน ข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ อีกข้อนึงเขาก็พูดว่า
그러면은 가지고
พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตลาดเนี่ยเริ่มที่จะชะลอทั้งในประเทศจีนแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ผู้บริโภคเริ่มที่จะลังเลกับรถ EV มากขึ้นนะฮะ ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกับในบ้านเราเลยนะครับ โดยเฉพาะในประเทศจีนเนี่ยที่ยอดขายเริ่มแผ่วลง เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวบวกด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยยังตั้งคำถามว่าแม้รัฐบาลจีนจะพยายามอุ้มในอุตสาหกรรมครั้งนี้นะฮะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถช่วยได้นานแค่ไหนนะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าอุตสาหกรรมรถยนต์จีนเนี่ยทั้งระบบกำลังเข้าสู่สภาวะอิ่มตัว บวกด้วยราคาที่ตกต่ำแล้วก็กำไรหดหายเป็น 3 แรงบวกตรงนี้เลยนะครับทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มประสบปัญหาขายเยอะ แต่ก็ไม่มีกำไรนั่นเองนะครับ โดยคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับก็มาจากช่อง Reality Up Quan นั่นเองนะครับ เป็นช่องของเกาหลีนะ มีคลิปวิเคราะห์เชิงลึก มีฐานผู้ชมอย่างแข็งแกร่งประมาณ 160,000 ซับนั่นเองนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่เด่นๆนะเขาก็บอกว่าไม่ใช่แค่ BYD เท่านั้นนะครับ แต่ว่าทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์จีนกำลังวิกฤตนะครับ EV จีนนั้นทำราคาถูกเกินไปนะครับ สุดท้ายก็จะขาดทุนกันหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
280억 위안을 내야 되는데 현금으로 지금 벌어 들일 수 있는 금액은 약 한 111억 위안이 다 보니 까 약
หนึ่งในคอมเมนต์ของคนเกาหลีที่เข้ามาคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ช่องต่อมาก็มาจากประเทศเกาหลีเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า G Chic New นะช่องนี้ก็เป็นช่องแนวๆให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ เขากำลังพูดถึงวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าจีนโดยเฉพาะ BYD อีกแล้วนะครับ และแนวทางการปรับโครงสร้างองค์กรของบริษัทนี้นะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าการปรับโครงสร้างเนี่ยเช่น ลดกำลังการผลิตอย่างหนักนะครับ BYD ช่วงนี้กำลังเริ่มลดการผลิตในบางโรงงานนะฮะ เราจะเห็นได้อย่างข่าวในประเทศไทยเหมือนกัน บางสื่อก็บอกว่า BYD ลดกำลังการผลิตหยุดในบางกะลงนะครับ เขาบอกว่า BYD หยุดมากกว่า 30% แล้วเพื่อรับมือกับอุปสงค์ที่กำลังลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ข้อต่อมาเขาก็บอกว่าโครงสร้างองค์กรในระดับอุตสาหกรรมก็ค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขายกตัวอย่างว่าไม่ใช่เพียงแค่ BYD เท่านั้นนะครับ ที่กำลังจะปรับโครงสร้างนะฮะหรือว่าปรับฐานในครั้งนี้ ยังรวมถึงค่ายรถยนต์ดังขนาดฉางอันด้วยนะครับ แล้วก็ตงเฟิงที่กำลังมีการควบรวมกันนะครับ เขาบอกว่าฉางอันกับตงเฟิงเนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในระยะยาวอีกด้วยนะครับ เพื่อสร้างบริษัทรถขนาดใหญ่ระดับโลกนะฮะภายใน 10 ปีนะครับ เริ่มมีการพูดถึงการควบรวมระหว่างฉางอันกับตงเฟิงแล้วนะครับ เรื่องฉางอันแล้วก็ตงเฟิงเนี่ยเป็น 2 บริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีนที่มีบทบาทสำคัญของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งประเด็นที่เขาพูดเกี่ยวกับฉางอันแล้วก็ตงเฟิงเกี่ยวกับบริบทของ EV จีนนะฮะเขาก็บอกว่า การแข่งขันแล้วก็สงครามราคาในตลาดจีนเนี่ยทั้งฉางอันแล้วก็ตงเฟิงก็ต้องเผชิญการแข่งขันที่รุนแรงไม่แพ้กับ BYD แล้วก็ผู้ผลิต EV รายอื่นๆนะครับมีการลดราคาหรือออกโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดใจลูกค้าแล้วก็ส่งผลให้กำไรของทั้งสองค่ายเนี่ยถูกบีบลดลงอย่างหนักเลยนะครับผลกระทบจากปัญหาสภาพคล่องแล้วก็สต็อกล้นในครั้งนี้นะครับมีรายงานว่าผู้ผลิตรายใหญ่อย่างตงเฟิงแล้วก็ฉางอันเนี่ยเผชิญกับปัญหาสต็อกค้างแล้วก็ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าเหมือนกันนะฮะในช่วงปี 2024 แล้วก็ 2025 ต้องปรับกำลังการผลิตแล้วก็บริหารต้นทุนให้เข้ากับสถานการณ์ตลาดที่มีการแข่งขันอย่างรุนแรงมากขึ้นนะครับโดยสรุปในคลิปนี้นะครับเขาก็บอกว่าประเด็นเรื่องฉางอันแล้วก็ตงเฟิงเนี่ยถูกพูดถึงในบริบทเดียวกับ BYD แล้วก็ผู้ผลิต EV รายอื่นๆเลยนะครับว่าตลาด EV จีนนั้นกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงที่ต้องปรับฐานเลือกผู้ที่อยู่รอดแล้วก็ปรับโครงสร้างนะฮะผู้เล่นรายใหญ่ต้องรับมือกับสงครามราคาและปัญหาสต็อกค้างอย่างหนักหากจัดการไม่ดีก็อาจที่จะเสี่ยงต่อการล้มของซัพพลายเออร์แล้วก็ส่งผลกระทบเป็นโดมิโนในตลาดนะครับตรงนี้ก็คล้ายๆกับที่เราพูดถึงเรื่องโดมิโนเช่นเดียวกันนะครับ ช่องต่อมานะครับเป็นคลิปไลฟ์สดของช่องที่ชื่อว่าเลเลียวทอล์กนั่นเองนะครับเป็นช่องที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับมียอด sub
Tesla versus BYD.
320,000 คนกัน เลยทีเดียวนะครับมีความน่าเชื่อถือสูงทั้งในแง่
Here is Mr. Wei.
ข้อมูลเชิงลึก
Here's Mr. Wei.
และการวิเคราะห์
He was the first
จากคนที่มีประสบการณ์จริงนะครับ
one to spoke out against
โดยคุณเลเขาวิเคราะห์ไว้ ว่า BYD นั้นถูก
He is the chairman
วิจารณ์เรื่อง
of Great Wall
สงครามราคาที่กำลังทำลาย
Motors,
ตัวเขาเอง
and he's a
คู่แข่งอ้างว่า BYD ใช้
automaker
กลยุทธ์ตัดราคาอย่างหนักจน
veteran in China
กลายเป็น
with decades of experience,
ความเสี่ยงต่อภาพรวมของตลาด
highly
EV โดยขนานนามว่า
respected executive.
BYD อาจจะเป็น
So on May 21st, during an interview with Sina Finance,
Evergrande จากวงการรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ต่อมาเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ว่า BYD ล้ม
he blasted the price war.
เนี่ยก็อาจที่จะ ดึง
He said, this is what he said.
ทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยให้ร่วงลงระเนระนาดด้วยนะครับ
He said, pure EVs are currently unprofitable.
หากบริษัทผิดนัดชำระหนี้ หรือเผชิญปัญหากับการเงินก็จะส่งผล
There's no way to form a viable business model.
กระทบทั้ง supply chain ทั้งระบบแล้วก็ภาพลักษณ์อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าจีนก็จะ
Capital has already left after EVs,
พังลงนะครับ
profit and returns.
และเขาก็ยัง รายงานว่าหุ้น BYD ที่
Some early investors have even sold off their shares.
ชื่อว่า BYDDF นั้นร่วงอย่างรุนแรงนะครับ
Now everyone is selling
มีข่าวว่าหุ้น BYDDF นั้นปรับตัวลดลงถึง
loss just to survive. And he warned that the price war was
65% กัน เลยทีเดียวนะครับ ในวันเดียวซึ่งกำลังถูกเชื่อมโยงกับ
forcing automakers into a corner
กลยุทธ์การ split หุ้นหรือว่าการแตกพาร์นั่นเองนะ
creating serious safety and quality issues for consumers.
ฮะ ซึ่งเขาบอกว่าถึงแม้เนี่ยบางคน ก็จะเชื่อมโยงว่า
And this is what he said. He said, automakers are cutting costs,
มันอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งของการแตกพาร์
even in areas.
ทำให้ราคานั้นลดลงรวดเร็ว จาก 45 ดอลลาร์เหลือเพียง
So it's stealth borrowing,
15 ดอลลาร์เท่านั้นนะ ครับ แต่เขาบอกว่านัยยะสำคัญตรงนั้นเนี่ยมันยังมีเกี่ยวกับ
From the supply chain
ความน่าเชื่อถือนะฮะแล้วก็ความเชื่อมั่นของหุ้น BYDDF เนี่ยมีการปรับตัวลดลงด้วยนะครับ
institutions. So normally once the supplier delivers
สภาวะตลาดด้วยนะฮะแล้วก็ สงครามราคา
so it's stealth borrowing,
ของ EV ในประเทศจีนปัญหาสต็อก
right?
แล้วก็ความกังวลเรื่องหนี้ซัพพลายเออร์เขาบอกว่ามัน
Borrowing time takes advantage of
ค่อนข้างที่จะมีผลอย่างยิ่งเลยนะฮะแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจในประเทศจีนที่กำลังชะลอตัวอย่างหนักนะฮะเขาบอกว่ามันก็เป็น
strong government Securitized this behavior.
ผลรวมกันระหว่าง การ split adjust price ของหุ้น
So this is called supply chain finance.
แล้วก็การ ที่ BYDDF นั้น
Fancy term for passing the financial stress to suppliers
ขาดความเชื่อมั่นในตัว BYD นั่นเองนะฮะก็เลยทำให้
and third-party
ร่วงลงอย่างหนักถึง
And it's similar to everywhere else
65% นะ ฮะคุณเลเขาก็มา วิเคราะห์ให้ฟัง แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าสถานการณ์ในตลาดโลกแล้วก็ยุโรปนะฮะเขาก็มีการพูดว่า
infamous commercial A BYD car
BYD ก็กำลังจะไป
careful
ส่งออกทางประเทศยุโรปแล้วก็แอฟริกาให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
during
แล้วก็มุ่งสร้าง
So by branding
เครือข่ายตัวแทนจำหน่ายและเปิดตัวรถรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ
as a proprietary innovation,
สรุปว่าไลฟ์นี้เนี่ยเขาก็มีการตั้งคำถามว่า
BYD
BYD กำลังใช้กลยุทธ์การลดราคาจนรุนแรงไปหรือเปล่านะฮะจนอาจที่จะกลายเป็นดาบสองคมก็ได้ที่อาจจะทำลายตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจีนซะเองนะครับ มีความกังวลว่า BYD อาจจะเป็นตัวจุดชนวนซะเอง ให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในทั้งอุตสาหกรรม โดยคลิปนี้เนี่ยคุณเลเขาวิเคราะห์ได้ทั้งมุม Fundamental แล้วก็ Sentiment ของตลาดโดยตั้งประเด็นไว้ว่าหาก BYD เจ็บหนัก ตลาด EV จีนก็อาจที่จะพังพินาศในเวลาต่อมานะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมุมมองของนักวิเคราะห์ในสหรัฐอเมริกาที่ถือว่าน่าสนใจมากๆอีกช่องหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยเรามีบทวิเคราะห์จากหลาย ๆ สื่อมาฝากนะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็สอบถามเข้ามานะฮะว่าทำไม BYD จะต้องฝืนทำรถยนต์มากมายขนาดนั้นด้วยนะครับ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเงินที่เขาติดซัพพลายเออร์ล่าสุดที่เราไปเช็คข้อมูลมานะครับ ถึงขนาดไปไกลถึง 1 ล้านล้านบาทกันแล้วนะครับ เรียกว่าข้อมูลเนี่ยเขาก็อัปเดตกันมาเรื่อย ๆ นะครับ แต่ว่าความโชคดีของ BYD อย่างหนึ่งนะครับ ว่าเขาเนี่ยมีสต็อกรถอยู่ประมาณ 180,000 ล้านหยวนนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 800,000 ล้านบาท ที่ BYD นั้นมีสต็อกรถอยู่ในมือพอดีนะครับ ถ้าเกิดเอาตรงนี้เนี่ยไปบวกกับเงินสดของ BYD ที่มีอยู่ ก็แสดงว่า BYD ก็น่าที่จะเพียงพอจ่ายหนี้ตรงนั้นนะครับ ซึ่งเหตุผลแรกนะครับที่เราไปรวบรวมข้อมูลมานักวิเคราะห์เขามองว่า BYD นั้นเขามีแผนยึดตลาดของโลกเรานั่นเองนะครับ เรียกว่าผลิตเยอะไว้ก่อนนะ แล้วเขามองว่ารถยนต์ที่เขาผลิตมาเนี่ยไม่ต่างอะไรกับนิวเคลียร์ที่พร้อมยิงคู่แข่งเลยนะครับ ตรงนี้หมายความว่า BYD พยายามที่จะผลิตรถมาเยอะๆ มีสินค้าสำรองหรือว่าสินค้าที่เป็นสต็อก buffer ของเขานะฮะก็คือปริมาณสินค้าที่ถูกผลิตแล้วก็เก็บไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ เพื่อรองรับความผันผวนของตลาดนะฮะเช่น เวลาที่มียอดสั่งซื้อที่พุ่งขึ้นกระทันหันนะฮะหรือว่าเกิดความล่าช้าในการผลิตในชั่วขณะนั้นนะครับ หรือเกิดปัญหาการขนส่งหรือแม้แต่การใช้ในกลยุทธ์ที่ส่งให้ได้ก่อนคู่แข่งนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย BYD บอกว่าถ้าเขามีของในสต็อกแล้วเนี่ยก็สามารถตัดหน้าคู่แข่งขายได้ก่อนนั่นเองนะฮะเรียกว่านักวิเคราะห์เขามองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ล้ำลึกอย่างหนึ่งที่ BYD เขาคิดขึ้นมานะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะฮะอย่างค่าย GAC Aion นะฮะที่ขาย UT ล่าสุดในบ้านเรานะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่เปิดตัวในมอเตอร์โชว์ในตอนต้นปีนะฮะมาถึงตอนนี้เนี่ย GAC เพิ่งที่จะเริ่มส่งมอบเท่านั้นนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้า BYD อยู่ดีๆเขาเอา Seagull นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เรียกว่าราคาถูกกว่า แล้วก็คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยก็รอคอยเจ้ารุ่นนี้นะก็คือเจ้า Seagull นำเข้ามาขายสัก10,000คันนะฮะซึ่งเขามีการเก็บสต็อกล่วงหน้าไว้แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดรัฐบาลเราเนี่ยมีการให้โปรโมชั่นหรือว่า support พิเศษเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าพอดีนะฮะ BYD ก็จะพร้อมส่งตัดหน้า GAC Aion ทันทีนะครับเรียกว่าลูกค้าไม่ต้องรอนานนะเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยเราเชื่อว่าก็ต้องมีหลายๆท่านเนี่ยยกเลิกจองไปพอสมควรเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานใช่ไหมครับบางคนก็อาจที่จะไปซื้อเจ้าดอลฟินมาแล้วก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหตุผลแรกที่นักวิเคราะห์เขามองนะฮะว่ารถยนต์ในสต็อกของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น buffer stock ก็คือสินค้าสำรองที่ผลิตไว้ล่วงหน้าเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นลดความเสี่ยงแล้วก็พร้อมที่จะบุกตลาดฆ่าคู่แข่งทันทีนะเรียกว่า BYD เขากะที่จะเอาคู่แข่งตายกันเลยทีเดียวนะฮะถ้า BYD เขาเอาจริงเนี่ยเขาหยิบของในสต็อกเขามาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ก่อนใครนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับที่เขามองว่าเป็นจุดแข็งของ BYD ที่อาจจะรอดพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้นะเขามองว่าการผลิตของ BYD ใช้แบบ vertical integration หรือว่าการใช้การผลิตแบบแนวดิ่งนั่นเองนะครับ BYD ถือว่าเป็น vertical integration ที่สูงที่สุดในตลาดอุตสาหกรรมรถยนต์ EV นะฮะคือหมายถึงว่าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยเขาควบคุมการผลิตเองทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหมืองลิเธียมแบตเตอรี่ชิประบบควบคุมทุกอย่างนะฮะรวมถึงต้นทุนแบตเตอรี่เขาก็สามารถทำราคาเรียกว่าเกือบที่จะต่ำที่สุดในตลาดนะฮะประมาณ72 ดอลลาร์ต่อ 1 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ ส่วนความเร็วในการผลิตของ BYD นะในสื่อต่างประเทศเขาก็รายงานไว้จากสื่อ CNEV Post แล้วก็ Nikkei Asia ในปี 2024 นะเขาก็บอกว่าสายพานการผลิตของ BYD นั้นใช้เวลาเพียงแค่ 45 วินาทีต่อคันนะครับซึ่งโรงงานของ BYD ล่าสุดก็ใช้ระบบ AI แล้วก็หุ่นยนต์ถึง 90% แล้วนะครับอ้างอิงจาก South China Morning Post นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าทำให้ BYD นั้นเหนือคู่แข่งมากๆนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดแข็งที่สื่อเขาเล่าให้ฟังนะครับจุดแข็งต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า BYD มีระบบ Economy of Scale ที่แข็งแกร่งนะฮะซึ่งการผลิตตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ายิ่ง BYD ผลิตมากเท่าไหร่นะฮะถึงแม้กำไรต่อคันจะน้อยแค่ประมาณ 10,000 หยวนต่อคันนะฮะแต่เขาบอกว่าถ้าผลิตมากๆมันก็เป็นเงินแล้วก็กำไรจำนวนมากอยู่ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นกำไรต่อคันในประเทศจีนมีคนประเมินว่า 10,000 หยวนต่อคันนะฮะหรือว่าประมาณ 50,000 บาทต่อคันซึ่งถ้าเกิด BYD ขายได้ปีละ 5 ล้านคันนะฮะกำไรรวมก็คือ 50,000 ล้านหยวนกันเลยทีเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่น BYD Seagull นะฮะต้นทุนประมาณ 55,000 หยวนนะฮะขาย 69,800 หยวนขายไป 300,000 คันนะฮะใน 6 เดือนก็จะกำไรอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านหยวนนั่นเองนะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 23,000 ล้านบาทนะฮะเรียกว่า Economy of Scale ของ BYD เนี่ยถือว่าสุดพอใช้ได้เหมือนกันนะ เรียกว่าขายถูกเน้นจำนวนเยอะแล้วก็ออปชันเยอะเนี่ยทำให้คู่แข่งขันเนี่ยต้องคิดหนักกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของ BYD ก็คือตลาดต่างประเทศของ BYD นะเขาบอกว่าตลาดในจีนเนี่ยถึงแม้มันจะกำไรน้อยก็ดีนะ แต่ว่ากำไรจากแถบยุโรปนะฮะสูงกว่าในจีนถึง 2 เท่านะโดยเฉพาะราคาอย่าง Atto 3 Dolphin ในยุโรปเนี่ยขายแพงกว่าในจีนประมาณ 40%กันเลยทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Atto 3 ในไทยก็ได้นะอยู่ที่ประมาณ 7-8 แสนนะฮะแต่ว่าในจีนเนี่ยขายประมาณ 5 แสนปลายๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็quarter ที่ 2 ปี 2025 เนี่ย BYD มีการส่งออกโตถึง 200%นะฮะเขาบอกว่ายิ่ง BYD พยายามที่จะเน้นตลาดส่งออกมากเท่าไหร่นะครับ BYD ก็จะสามารถคลี่คลายจากวิกฤตตรงนี้ได้มากเท่านั้นนะฮะเพราะว่าตลาดต่างประเทศของ BYD คือหัวใจใหม่ของ BYD ที่จะช่วยดูดกำไรก้อนยักษ์มาลงทุนในเวลาที่เกิดวิกฤตแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยที่ BYD เขาพยายามตั้งโรงงานถึง 30 ประเทศนะฮะเขาบอกว่าแหล่งขุมทรัพย์ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาทำโรงงานเสร็จทั้งหมดนะมันก็จะสามารถทำให้เขาส่งออกไปต่างประเทศได้หลาย ๆ ประเทศทำให้ฐานะการเงินของเขาเนี่ยจะมั่นคงขึ้นนะครับ เพราะว่าตลาดที่ประเทศจีนนั้นค่อนข้างที่จะกำไรน้อยก็จริง แต่ว่าตลาดต่างประเทศในปัจจุบันของ BYD เนี่ยคือตัวสร้างกำไรอย่างแท้จริงเลยนะครับ วันนี้เราก็มาฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยตอนนี้สิ่งที่จะมากู้วิกฤต BYD ได้อย่างเดียวก็คือตลาดต่างประเทศนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเปรียบเสมือนเป็นหัวใจใหม่ของ BYD เลยก็ว่าได้นะครับ ช่วยดูดกำไรหลาย ๆ อย่างที่เอามาช่วยเหลือเกี่ยวกับการบีบราคาในประเทศจีนนะฮะเรียกว่าราคาในประเทศจีนนั้นกำไรน้อยเหลือเกินนะฮะเขาบอกว่าตลาดต่างประเทศของ BYD นั้นขาย 1 คันเนี่ยจะเทียบเท่าในประเทศจีนประมาณ 2-3 คันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ BYD นั้นต้องเร่งกำลังการผลิตการทุ่มการสร้างโรงงานที่ต่างประเทศให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างว่า BYD จะรอดจากวิกฤตในรอบนี้หรือไม่แล้วรัฐบาลจีนจะยื่นมือเข้ามาช่วยได้ทันเวลาหรือไม่ก็ฝากคอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เราฝากไว้ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราจะนำเรื่องราวประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ